สวัสดีครับวันนี้ก็ บรรยากาศยามเย็นฮะ เสียหญ้าหน่อยเสียหญ้าหน่อย เสียหญ้าให้กับ ว่านหางจระเข้เนาะของน้องชายแหละไม่ของผมหรอกผมไม่มีอะไร <laughs> ผมไม่มีอะไรครับตัวผมไม่มีอะไรทรัพย์สินไม่มีอะไรเลย มีแต่หัวใจ นี่ก็ประมาณ เกือบไร่ฮะตรงนี้ต่อสปริงเกอร์แล้วใส่น้ำแล้ว ค่ะผู้เชี่ยวชาญแนะนำบอก ต้องการน้ำเนาะว่านหางจระเข้ต้องค่อยดูแลไปช่วงนี้อยู่บ้านครับช่วงนี้อยู่บ้านแล้วก็เกษตรเป็นเกษตรทำเกษตรก่อนตอนนี้ทำเกษตรกรรมได้แค่ไหนแค่นั้นนะ แดดเยอะแดดร้อนปวดหลังอะไรก็พักตามภาษาไปนะครับนี่ก็ดายหญ้าหน่อยใส่หญ้าหน่อย ครับผมเจอกัน